มีฮอดธูปบ่อาจารย์
เอาที่ถูก
หาคาบธูปออกมามึงดูเลขไหนสิออกคาบธูปก็ได้คาบกระดาษก็ได้ ซื้อว่ายังไงก่อนนี่อาจารย์แมวตัวนี้แน่ๆๆเคลียร์แล้วเคลียร์แล้ว
เคลียร์แล้ว
เคลียร์แล้วเอ้าออกแล้วอันนึงแล้ว
แล้วบาดนี่
ออกแล้วอันนึงแล้วบัดนี้
ว่าแต่เขาบอกให้หลายเอา
อืม
ของแล้วหนึ่งแล้วเอา
ออกแล้วอันนึงแล้ว
เขาว่าสบายแล้วนานก็ซ้ำนั่นล่ะเอา เอาน้องเอาน้องเอาอีกน้องเอา
ที่ลาเอามัน
นานเอาเราได้แล้วบาทนี่
โอ้ย
ฮึบ ฮึบ ฮึบ
นั่นเด้
อ้าว
ข้าวซีดเลย
ข้าวออกมาข้าวออกมา
หลังจากที่งวดที่แล้วให้จับสามเดือน
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อ๋อนี่ใบแรกเด้อได้เก้าเอา
ใบแรกได้เก้าใบแรกได้เก้าอ๋อ
โอ้มาเลยตั้ง
เอา
ใบแรกได้เก้าเขาจับให้เราเฝ้ารวดข้ามก่อน
เออเอา
ฮึบออกแล้ว
เออเอา
เอาว่าตัวที่สอง
นี่ว่าแห้งไหลว่าจับ
ใส่ละใบที่สองน่ะเอา
เฮ็ดเข้าไปแล้วเอา
เฮ็ดเข้าไปแล้วเอาไหมหยิบไหมหยิบไหมว่าเป็นหยัง
เข้าไปในขันคือเก่า
เอา
เฮ็ดเข้าไปในขันคือเก่า
เอา
เดี๋ยวหล่นหล่นเมื่อกี้ข้ามแล้วหล่นไปเดี๋ยวกำลังหา
อยู่กับน้องอยู่กับน้อง อย่ามาอยู่มันว่ะ ฮึบฮึบ เอาได้หอดถูกสองอัน
เอาได้ฮอดถูกโอ้ย ก็อยากหัวเนาะ
เด็ก
เอาถูกเอาอันใดถูกเนาะ
เอามันเทให้แล้วเอาเทให้แล้ว
อ่ะตัวที่สองอันไหนบัด
เขียนไว้แล้วดิเอ้ย
นั่นอันที่สามออกมาแล้ว
อันที่สามได้แล้วได้ตัวไหน
สอง
สอง
ได้สองอ้าว
ไปแรกได้เก้าแต่ตัวที่สามผมไม่ได้เอาแม่จับ
เอาอันที่สามอันที่สาม
อืม
อันที่สาม
พอแล้วเอายังลายแถวนี้
เอา
สามตัว
ได้ตัวไหน
เฮ้ยอันนี้ตัว
แปด
แปดแม่งามเดี๋ยวบาทนี่
เอา
928
928
โอ้งามงามงาม
เอา
928
อันนี้เสียวสองตัวล่างนี่บาทนี่เสียวสองตัวล่าง
สองตัวล่างบาทเนี่ยเอา
จับได้ครบ
ฮึบอุ้ยขาบชิดไหนเลย
ครับชิดไหนคนโชค
นี่ดีเลยวะ
เรียดีแล้ว
ดี
แมวก็ได้
เอาอีกตัวหนึง
ขันเราบ่เก็บจีดีก็หนีวะนี่
ตัวที่
อีกตัวหนึง
อันนี้สองตัวล่างเลย
ฮึบได้แล้ว
ตัวล่างได้แล้ว
โอ้ยลูกพ่อแล้วลูกลา
อ๋อบัดนี้ได้ตัวไหนล่ะ
สี่เด้อมา
ได้สี่ได้สี่
สี่บอกว่าหัน
อันนึงได้สี่
เขียน
เอากระบอกได้ไหมเราเว้ย
ตัวที่อันนี้สองตัวล่างตัวแรกได้สี่ครับผม
เปิด
เออ
ได้สี่เนาะสี่สี่
เปิดแล้วบอก
เอาอัน เอามันเมาอีกแล้วพ่อแล้วลูกลาโอ้ยคือดูเดี๋ยวนอนลูกไปก่อน
เอาบาทนี้
พอแล้วลูกหลาน
ตัวที่สอง
ได้ตัวไหนเนี่ย
ในฟองสองตัวล่างสมมติเท่าที่ใส่เนาะบาท
อ้าวทูบอันเดียวทูบได้จักอันขี้บอกคู่บอกขี้บอกมา
เก้าอีกแล้ว
เก้า
นายคิดเป็นเลขหกปะเก้าเก้า
เอาใส่ชุดก่อนใส่ชุดก่อน
พุ่นเอาบอกมา
อันใดก็เอาไปปนกันไว้กัน
เอา
เลขแปดน่ะเอามา
แปดได้แปด
เอามาไว้นี่
ลูกหลานจะเรียน
สามตัวได้
อันนี้สาม
เอานี่แปดเอาเลี้ยงกันไว้เอาเลี้ยงกันด้วยนี่เลี้ยงกันด้วยนี่
เอาจ้ามันพันไหม
ตัวที่สอง
เอาอะไรๆคุบเอา
เอานี่เลขสอง
โอ้ยถูกมันกันเอาไว้ในจุดนี้เด้อมันก็ข้ามออกมาให้กันมันบ่ข้ามออกมาง่ายที่ถูกนี่
เลขเก้าอยู่หนาจ้า
ก็อยู่นา
จ้าเลขสองอยู่กลางจ้า
อันไม่ซื้อไปก่อนครับ
อันนี้น้อง
นี่เลข2อยู่กลางเลข8 9 2
น้องจอย
โอ้น้องจอยเนาะคนไม่ซื้อแล้วไป
หาแนวทับไว้เด้อ หาแนวทับไป
928นะ
น่าจะเป็น6 4 6เพราะว่า
4 6
เพราะว่าพระอาจารย์พอจับแล้วบ่ได้ม้วนเลขเก่าลงไปแมันบ่
เออ
น่าเป็น6
ครับเลขเก้าของที่เขียนมันสิแตกต่างกันอยู่
ฉันน้ำจากแผ่นพื้
9 2 8 กับ4 6
เออเด้อ ลาง46
จ้า
ปาดโถ มักปาดโถบาด
เอาอันนั้นสามตัวนี่สองตัว
โอ้ 2 5
928แล้วก็46เด้อพี่น้องเด้อ
เป็นได้ล่ะอาจารย์คาบตรงกันครับเจ้าของฝันบ่บัดนี้อาจารย์ฝันว่าจังไดเนี่ยมีความฝันความเก๋อบ่
อันสำหรับฝันนี่บ่
ครับ
ฝันว่าจังซี่ว่า
ฝันว่าไงอาจารย์
ฝันว่าป้าผู้เพิ่นตายมาเล่นน้ำ
เนี่ย
ผู้เพิ่นตายมาเล่นน้ำเพิ่นว่าเพิ่นเป็นห่วงลูกเพิ่น
ครับ
เพิ่นก็เลยมาเล่นน้ำ เพิ่นเลยว่าไปเบิ่งลูกเบิ่งหลานได้เด้อว่าซั่นว่าอยู่ไกลกระดอกคำตะกร้า เออคันว่างเขาก็สิไปดอกว่าซั่นตอนเพิ่นมาตอนเพิ่นตายเพิ่นมาล่าอยู่ดิแต่ข่อยบวชได้3 พรรษาพุ่นน่ะ
ครับ
บาดบวชได้3 พรรษาเพิ่นมาหาเลียดเต็มหน้าเต็มเสียเต็มผ้าอยู่บ่จังว่าเพิ่นตายเด้
อืม
ตอนนั้นผมก็ไปสอบอยู่พุ่นน้องเมฆพุ่น ไปสอบปั่นสอบไปแล้วเลยมาคิดว่าโอ๊ยไปเบิ่งลงไปบ้านเก่ากันนะคือฝันจังซี่ฝันดึกแปลกลงไปท่านบุญแจกเขาแหม่
อืม
แต่กี้ผมมีโทรศัพท์เลยหยังกับผมมีคือจังซี่
ครับ
เออตาบวชได้3 พรรษาพุ่น เลยไปเบิ่งไปท่านบุญแจกเขา วันนี้
ครับผมบ่เป็นหยังครับ
วันนี้เมื่อคืนนี่ เมื่อคืนว่านเมื่อคืนก่อนนี่ก็อ้าวนั่นนั่นนั่นเอาเด้อบานนี่
เอากันมานอน
อ้าวมานอนเฝ้าเลยบัด
ให้พ่อขึ้นซะอ่ะ
โอ้นั่นเด้
เดี๋ยวสองใบนั่นเดี๋ยว
เอา เอา
กระโจนใส่46พุ่นนี่บางนึง
บ้านนี้ก็เลยอั่น ไปท่านบุญแก่เขา บานเมื่อคืนว่านนี่เลยฝัน เพื่อฝันว่าเพิ่นมาหามาเล่นน้ำ อันป้าก็อยู่บ่ได้อยู่สมบูรณ์สมหยังปานใดดอก
มาว่างไว้ให้แล้ว
ก็อยู่แบบ คงๆยากๆแหน่เพิ่นว่า
ครับ
บ้านนี้เพิ่นก็เลยบอกว่า คันอยากได้แนวทางคันอยากได้เลขกัน ให้เบิ่งพ.ศ.เกิดให้เบิ่งปีเกิดป้ากับ ปีตายเด้อเพิ่นว่าจั่งซี้เพิ่นว่าจั่งซี้แหม
ปีเกิดกับปีตาย
เพิ่นบอกจั่งซี้แล้วดิ
ปีเกิดเพิ่นเกิดพศเท่าไหร่ล่ะอาจารย์
แต่ว่าข่อยโทรเช็คทั้งคุณหมดแล้วเขาส่งมาให้แล้ว เกิดพ.ศ. 2504โอ้ยสร้างบ่ฝันตะกี้61ปี
2504 อืม
มันข่อยแต่ว่าเพิ่นตายอายุ40 44ปีแต่ว่าออกฮานอยไปแล้วเมื่อคืนนี่แม่นบ่
เอา เอาเขียนซะก่อนเขียนซะก่อนซะ
44
เอา เลขฝันอาจารย์เขียนใช่ไหม
บาดนี้มื้อคืนผมมาผมก็เลยเว้าว่ากูสิเสี่ยงเลขซุมนี้เบิ่งกันนะมันเป็นจั่งใด มันคือสิมาต่ำมาหยังแท้กูสิลองเสี่ยงเบิ่งกันนะว่า ก็เลยเว้าโจมปากโจมคอกันเลยนอนไปนอนหลับไปว่า มีคนมามีแต่ผู้แต่งตัวงามผูกสูทเกิบเหลี่ยมม่งๆวันนี้มา
มาน่ะ
ฮอดนี่
ครับ
บ่ใส่กุยเฮงบ่ใส่หยังมาคือเก่า
อืม มาเนี่ย
มาเนี่ย มาแล้วรถก็มีแต่คันงามๆจอด เอ้าคือพากันมาจังไดบาดนี้แต่เก่าคือมาบ่เป็นแบบนี้คนละสูทตัวพ่อว่าซั่น
อืม
มาหยังล่ะบาดนี้ มานิมนต์พาให้ไปซื้อหุ้น
โอ้นิมนต์ให้ไปซื้อหุ้น
นิมนต์พาไปซื้อหุ้น
แม่นครับเอ้าซื้อหุ้นจังไดแต่ว่าตัวหุ้นผมก็ยังบ่ฮู้อยู่
อ่า
เป็นพระบ่จักฮอดหุ้นนี่ว่าซั่นดอก บ่ผมบ่ได้หลวงพ่อซื้อดอกครับว่าซั่น
อืม
อันผมอันพวกผมไปหลายเที่ยแล้วนั่นเมตตาพวกข้าน้อยแหน่ว่าซั่น
ครับ
พวกผมไปหลายเที่ยแล้วมันซื้อบ่ได้ว่าซั่น
ครับ
บาดนี้อันมนต์หลวงพ่อขึ้นรถไปนำแหน่ เอายามเอาหยังไปนำสันเข้าทางหน้าก็ได้ว่าซั่น บาดนี้ในความฝันเนาะฝันก็คือฝันเนาะจังนอนจังหนึ่งกับฝันจังหนึ่งนี่คืนหนึ่งแม่นบ่ล่ะ
ให้มันอยู่กัน
บาดนี้ก็เลยไปนำเขา
ครับ
เวลาคุยกันสิหนึ่งสองสาม
แต่ว่าซื้อได้ หุ้นนี่
ซื้อเลขซื้อหุ้นได้
ซื้อหุ้นได้
ครับ
ซื้อหุ้นได้ บาดเขาก็เลยว่า เขาก็เลยปรึกษากันพวกเราจะซื้ออะไรให้หลวงพ่อล่ะจะอะไรถวายหลวงพ่อท่าน วันนี้ มีแบบนึงว่าไปซื้อพระพุทธรูปทองคำถวายหลวงพ่อเลยไปท่าน
อืมอืมอืม
เออ มาในซุ่มหนึ่งก็ได้ขี่โอ้ยขนหัวลุก ซุ่มหนึ่งได้ขี่รถเบนซ์ออกไปซื้อมาแต่ว่าองค์ก็บ่ใหญ่ดอกองค์ซ้ำนั่นละองค์ซ้ำไปก็จะมาถวายซ้ำนี่ล่ะ
ครับ
ครับ
เขามาถวายเหลี่ยมยุ่มอยู่แต่เอาเด้พระพุทธรูปทองคำนั่นเอา
อืม อืม
แล้วใส่ยามมาเลย
ครับ
เขาก็พามาส่งวัดเขาก็ดีใจหลาย
ครับ อืม
มาส่งนี่มาหลายเขามาหับ
ครับ
เขาว่าเขาซื้อหุ้นได้ว่าซั่น
อืม
อันนี้อาตมาก็บ่จักหุ้นเด้อหุ้นเป็นจังไดก็บ่ฮู้
ครับ
ครับ
แต่ว่า บ่เป็นบ่ได้ว่าตัวเลขแต่ว่าตัวเลขเอ็นเคลื่อนเว้าสู่ฟังกัน แต่ว่า44มันออกข้างน้อยไปแล้วเขาจะ42ตัวเขาจะ4224ก็ได้ขาพออย่าขวดอย่าขวด
พศเกิดได้แล้วอาจารย์บัดนี้พศตายเด้บัดนี้พศตายแล้วนี่พี่สาวอีหยัง
เพิ่นตาย เพิ่นตายอายุ44ปี
อันนั้นพศอะไรเพิ่นตาย
พศเกิด0 2540 2504
2504
เพิ่นได้61ปี
61ปี
คันไล่มาเท่าปัจจุบันนี่เพิ่นได้61 ปี
มันเป็นพศใดอะนะความหมายอยากรู้เพิ่นตาย
เพิ่นเกิดบ่
ตาย
ตาย
04กับ44บวกไปดูล่ะ
อืม
ก็สิเป็น
อย่าบวกผิดเด้อแอด
48 แม่นบ่
อย่าเดี๋ยวให้ผู้อื่นบวกซะ
แอด
อันตรายเหลือเกินคนมีโชค
ต้องเลยช่วงบวกเลขดิ
อืม
48 2548
48ตัว
แต่ว่าเพิ่นได้อายุ44ปี
แม่นบ่ล่ะ
อืม
แม่นอยู่ดอก
เอาบวกดูบวกเพิ่ม404มันบ่หรือ40
เออ แม่นแต่ว่านี่
เพิ่นตาย04หรือ40จัน
04
เพิ่นตาย04บวกอีก
เกิด 04
เพิ่นได้อายุเท่าไหร่
เออ
ตอนนี้ เพิ่นตายนี่
เพิ่นตายเพิ่นอายุ
อายุเท่าไหร่
44ปี
44เอาบวกเพิ่มมา 44
แต่ว่า ตะวันออกฮานอยไปแล้ว
บ่ผมว่าสิบวกเพิ่มมามันเป็นพศเท่าไหร่นะ
อืม
เนี่ยอยู่แต่ละเครื่องคิดเลข
อยู่ในโทรศัพท์แล้วทั้งสองโทรศัพท์เครื่องหนึ่ง
แม่นนั่นแหละ
48ตัว
ก็48นั่นแหละ
2548บ่
แม่นเพิ่นตาย 2548
โอ้ อ๋อ2548
เออ 25 ห้วยคืองามมื้อละ48เนาะ2548
ไปเขียนนำ นั่นละพศเกิดนี่พศเกิด อืมพศเกิดบัดนี้พศตายบัดนี้
อืม
พศตาย2548อายุ44ปี
โอ้เมียงวดนี้แมวจับเลขได้บ่ใครเข้ากันเนาะ แต่ว่าซุมเขาเจ้ามาเฮ็ดมันก็เข้ากันแต่ว่า
2548 นั่นละเอาได้แล้วเอามามัน มาว่างต่อ เอานี่
ก็
รวบรวมให้เบ็ดเสร็จเรียบร้อยครับ FC เอาละ
อืม
ทั้งพี่เป็น อาจารย์ดงนะเพื่อนฝัน
แม่น
ฝันว่าญาติตาย
แม่น
มาหา
เออ
คันอยากถือเลขนี่คันอยากได้ ตัวเลขแนวทางตัวเลขนี่ก็คือเอาพศเกิดกับพศตาย
ใส่กัน
ใส่กันใส่กันบ่อาจารย์
บ่ได้ใส่กัน ให้เบิ่งพศเพิ่นว่าให้เบิ่งเอาพศเกิด กับอายุที่ตาย
ครับ
แต่ว่าเพิ่นตาย44ปีเพิ่นได้ 44ปีเพิ่นตาย
ครับ อืม
เออ
อ้าวพศเกิดกะ2504พศตาย2548
แม่นเออ
อายุรวมเบ็ดเสร็จก็มี44ปี
แม่น
ตัวเลขก็ได้แมวคาบบางหนึ่งหันก็แม่น928คาบที่แรกคาบ3อันได้928แต่ว่าบัดมาคาบเทียที่2นี่ได้46
เออ อ้าวนี่เนาะ28เนาะ
ครับ
อ้าว อันนี้ก็ ไล่เบิ่งดีๆเด้อนี่
ครับ แม่นบ่อาจารย์
แม่น
บางหนึ่งแมวคาบมาให้เซียนน้อยพารวยบางหนึ่งนี่เนี่ยคาบธูปมาอันหนึ่งคาบยางมาให้ เซียนน้อยพารวยนี่อันหนึ่ง
อืม
นี่ครับธูปครับเดี๋ยวสิได้จุดดิบัดนี้เฮ็ดลงในคลิปนี้ไปเลย
เอาอีกบ่
บ่นี่เด้
เนี่ยเพิ่นหยิบมาให้
เพิ่นคาบมาให้เด้บางหนึ่งเพิ่น
เอาจั่งซี้
เอา
พี่น้องมันอยากได้ฮานอย
อยากได้ห้าน้อย
เออ
สิเฮ็ดได้ล่ะอาจารย์ห้าน้อย
จุดตั้งทั้งสองล้นแล้ว
บ่ โอ้เอา
อันหนึงเขาสิเอาใส่เลขไงก็ได้เป็นเลขธูปอันหนึงเขาก็ว่าฮานอย เพราะว่าเมื่อวานปล่อยฮานอยไป44 เพื่อออก 44อีหลี
เขาเลย
ครับ
มื้อนี้เอาอีกในเด้อปู่อย่าเอาคำหลายว่าซั่นเพิ่นว่า
โอ้อยากปล่อยห้าน้อยนำ
แม่นก็เลยว่า
เอาจุดสั่นเอาตัวไปจุดจุดนู่นจุดหน้าพระประธานพุ่น
เออจุดนี้ตั้งนี่นะ
จุดนี้รถว่าอาจารย์ เอาจุดนี้ตั้งนี่ละเบิ่งอยู่นี่ละรถเอา
ครับ เอานี่เลยนะครับเด้อง่ายๆนะครับ
เอาไง เลขฮานอย แมวจ่อย
ตัวพุ่นบอกเพิ่นจะเอาห้าน้อย
เด้อตัวน้อย ตัวน้อย
ก็ตัวน้อยล่ะหยิบมานี่ล่ะ
จอยบ่แม่นจอย
คุณ
เออ
ไอ้จอยจอย
ปากกาไปเรียนญี่ปุ่น
ตัวน้อยฮานอย
จอยจอยชื่อเขาว่าจอย
แมวจอย
โอ้บ่แม่นแมวจ่อยดอกติแมวจอย
เนี่ย
น้องจอย
ว่าเนาะ ผมละว่ามันสิบ่คาบเนาะ มันละคาบง่ายๆ